เขื่อนปราณบุรีวันนี้ เวิ้งว้าง ไร้ซึ่ง คนตกปลาไม่มี ทุกทีจะมีทหารมาตกปลาเยอะเลยที่นี่ สงสัยต้องมาใหม่ นะ วันอาทิตย์ ตอนนี้ทหารก็ทำงานนี่จะให้เขามาตกปลาอยู่ได้ยังไงตกปลาก็ไม่มีใครไปรบ ต้องทำงานนะ ก็เลยไม่มีตกปลา ลุงใหญ่ที่แรกว่าจะขี่ไปทางนี้ ขี่ไปทางป่าไปทะลุบ้านลุงตน ออกวังปลามาคิดดูอีกทีถนนไม่ดีรถพัง รถสึกหรอเยอะเกินไป เปลี่ยนใจแล้วไปทางนี้ดีกว่าไปหาก๋วยเตี๋ยวร้านอร่อยกิน นะ ขี่ไปบนสันเขื่อนนี่แหละ นี่เมื่อกี้ลุงใหญ่มาจากทางนี้นี่ดู เห็นไหมมาจากทางนี้ก็ดูวิว ดูวิวดูวิว นะ โอ้ยเมื่อกี้ลุงใหญ่เปิดซูมนะลืมไปเปิดซูมแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโอ้โหคลิปที่แล้ว คงจะเห็นสิวแล้ว ไม่บอกใช้กล้องอะไร ชัดไหม อย่างนี้มันชัดไหม โอเคลุงใหญ่จะไปทางนี้ ทางนี้ ให้ดื่มด่ำเขื่อนอีกรอบหนึ่ง ไป ไป โอ้โหท่อน้ำสแตนเลสเหรอสแตนเลสจริงๆด้วย ฝั่งเขื่อน ก็รถยนต์ก็วิ่งได้นะฮะดูมีรถยนต์มา ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขื่อน ให้ดูฝั่งนี้หน่อยฝั่งลึก ฝั่งนี้น่าสนใจนะ เป็นป่าเป็นเขา เขื่อนปานไม่มีหักนะฮะหักยาก เพราะ เป็นเขื่อนที่แข็งแรง แข็งแรงมากนะไม่หักง่ายๆก็มีคนหาปลาอยู่ตรงนี้ นี่รถเขา ไม่รู้หาด้วยวิธีไหน อ๋อเบ็ด ฮะ ปาร์ค ตรงนี้สวย แต่ขอหยุดดื่มด่ำนะ ดื่มด่ำพร้อมพำน้ำเนาเศร้า สวยมากตรงนี้ อันนี้เขื่อนปานนะครับไม่เคยถ่ายให้พี่น้องดูเลย เคยถ่ายไปครั้งหนึ่งก็ถ่ายเฉพาะหัวเขื่อนไม่เคยขึ้นมาถ่ายบนนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่สปริงเวล นี่สปริงเวล เดี๋ยวจอดให้ดูเลย น้ำข้างล่างนี่ ไม่มีเลย น้ำที่ จะปล่อยไปไม่มีแล้ง เดือนนี้เดือน ต้นเดือนตุลานะไม่มีเลยน้ำดูสิ ต้นเดือนตุลาวันนี้วันที่30กันยา ไม่บอกปี เดี๋ยวไปอัพลง YouTube จะได้ ใช่ ครับเป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนไม่มีที่สร้างใหม่ สปริงเวย์ โอ้โหณบรรยากาศ ดีมากเดี๋ยวลุงใหญ่ต้องขี่ลงมาถนนข้างล่างหน่อยเห็นไหมต้องไปขี่ยึกตรงนู้นถ่ายไม่ได้ เพราะไม่มีมือถ่าย กลัวรถตกลงเขา ลองดูนะ ลองดูว่าจะได้หรือเปล่า สันเขื่อนนี่ก็ น่ากลัว กิโลกว่า นี่ไม่มีอะไร มีอะไร ก็ลมมันเย็นนะ ลมมันเย็น ลมโชยมาพาให้ปวนผัน คิดคิดฝัน ลมสวยมาก แสงแดดอ่อนๆโอ้ ยอด นี่ลุงใหญ่อยากขึ้นไปบนนู้นไปได้เปล่าเนาะ ไปได้ก็ดี เคยไปพักมาแล้ว บ้านพักชลประทานอยู่บน ไปได้เปล่า ความสวยงาม สุดทางแท้ที นี่เขาให้จอดรถตรงนี้แล้วเดิน ไม่มีใครเดิน มีแต่คนขี่รถไป ว่ายขึ้นเขา โอ้ นี่ป่าจริงๆด้วย ใหญ่จะลงไหวหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ ทางลงขนาดนี้ ไม่รู้ รถออโต้มันจะดึงให้หรือเปล่า น้ำหนักเกินก็ไม่ดึงให้ ก็ลองเสี่ยงดูนะครับ อย่างมากก็ ไม่เท่าไหร่นะ ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ก็ไปดอยแม่สลองไม่ได้ อ่ะยังไงก็ลองดู เราถึงตรงนี้ก็ ฝายน้ำล้น บ้านพักรับรอง ไปดูหน่อยไหมบ้านพักรับรอง ไปดูหน่อยดิ ว่าเป็นยังไงนะ ไปดูบ้านพักรับรองครับ ไกลเหมือนกันนะ เมื่ออดีตเราเคยไปพัก ตอนนั้นมาได้ยังไงไม่รู้ ขี่จักรยานมาเอาดิ โอ้ไม่กล้าขึ้นแล้วเนี่ย เพราะขี่มือเดียวไงไม่กล้าขึ้นแล้ว ขึ้นขนาดนี้ใครจะกล้าก็กล้าไปเถอะ ตรงใหญ่ไม่กล้า โอ้น่ากลัว กล้าหรือเปล่า บ้านพักรับรองขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ลงทางนี้อ่ะขึ้นทางไหนลงทางไหนก็ไม่รู้ ไม่มีป้ายบอกไม่รู้จะขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหนดีเนาะ ไม่กล้าไปอะ ทางนี้ดีกว่าทางนี้เตี้ยดี น่าจะไม่ใช่ แต่ขอลอง เตี้ยดิ ว้าว โอ้ยแย่ ขี่มือเดียวอ่ะเสียวเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ ไปใจเอ๋กันเปล่า หรือยังไง ไปอ้อมยังไงว้าวสนุก อย่างนี้พอทน โอ้ ที่นี่น่ากลัวจะมี โอ้มีวัดมีวัดใช่มีวัด เคยมาวัดนี้ เคยมา โอ้ขึ้นทางลงทาง วัดนี้วัดอะไรก็ไม่รู้ วัดสองพี่น้อง มีพระสององค์พี่น้องกัน ที่นี่ ในที่สุดเราก็มาบ้านพัก อ้อมขึ้นมาทางบ้านพักชลประทานได้ไม่มีคนนะล้าง อาจจะมี เจ้าหน้าที่นอนเฝ้าไว้ เคยมาใช้ที่นี่ ประชุมอะไรสักอย่างลุงใหญ่เคยมาประชุม แต่ไม่กล้าขี่ลงนะตรงนี้ ดูน่ากลัว ดู ให้เพื่อนๆดูโอ้โหไม่ไหวน่ากลัว หยุดไว้ก่อน ที่ทำการเป็นอย่างเงี้ย ที่ทำการ ร่มรื่น ชื่นสะดือ ฝ่ายส่งน้ำ ที่หนึ่ง โครงการส่งน้ำ และบำรุงปราณบุรี บำรุงรักษา นี่สำนักชลประทาน มีคนอยู่เยอะ บ้านอยู่เยอะ เออใช่ อ้าว ต้องไปทางนี้ ทางนี้มันทางกลับบ้านนะนี่ ไม่รู้ร้านอาหาร ไม่เชื่อ คงไม่มีใครขายแล้วอาหารแบบนี้เงียบเงียบ ดู เป็นร้าน เหม็นน้ำมัน ลงรถ เอาเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราเคยกิน จะกินเหรอ เตี๋ยวอร่อยนะ เอออร่อยก็อร่อยไปเถอะ นะ ตัดผมดีกว่า นะลุงใหญ่ผมยาว ตัดผมร้านนี้เข้าท่าไว้ ทางเนี้ยนะเป็นเส้นทางที่ โหมาเร็วไอ้ น้อง ลัดไปสู่ ไปเขาเจ้าไปเนินพยอม ไป พม่าได้ ไปไหนก็ได้ลัดไปทางนี้ ลุงใหญ่ไม่ไหวแล้ว ข้าวก็ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ค่อยกินอ่ะ กินข้าวบ้านดีกว่า เข้าบ้านน่าสนใจกว่า ว้ายหมาน่ารัก ขอได้ไหมเนี่ย ว้าว สวย อ้าว นั่นโมโหใครก็ไม่รู้ ได้ใหญ่ ก็คง แค่นี้นะ ดูก่อน ไปดูให้ถึงได้ แต่ก่อนนี้เขาจะมีประตูไม่ให้ออก ดูตอนนี้ที่ว่ายังอยู่ไหม ประตูที่ไม่ให้ออก ก่อนนี้ออกยาก เพราะปิดรั้ว ออกไม่ได้ นี่ออกได้ไหมเนี่ย ออกไม่ได้อีกแล้วมั้ง คือเขาไม่ให้เป็นทางผ่าน ไม่ให้ออก ออก อ๋อ ออกได้ เลี่ยงได้ นะ ไม่ให้ออกก็ไม่เป็นไร เราออกได้ เลี่ยงได้ เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อย แต่ไม่กิน เราคิดถึงภรรยา นี่คือไปเขาเจ้า ทางไปเขาเจ้า ก็เนี่ยรถเวฟ125เป็นรถที่คนใช้มากจริงๆ ครับก็ ให้ดู เส้นทางว่าโหดแค่ไหน โหดไม่โหดดูเอง นี่ขี่ยากนะเนี่ยเป็นร่อง จะล้มไหมเนี่ย ว้าว ลื่นด้วย เฮ้ย ขี่ยากนะเนี่ย สะพานทำไม่ดีเลยนะเนี่ย เป็นถนนที่มีปัญหาอยู่ ในขณะนี้ ถนนทำดีแล้วครับ ก็ เป็นร้านค้าที่ เป็นร้านที่สนิทกับที่บ้าน ร้านนี้ก็มีกล้วยสนิทกับที่บ้าน ครับก็ คงเอาแค่นี้นะครับแค่นี้ก่อน ครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ลุงใหญ่ด้วยไม่มีมือทำครับไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยไทยครับโดยลุงใหญ่ใจดี 93.25 เมกะเฮิรตซ์อาจจะมีภาพที่ ตึกตักตึกตัก ก็เพราะว่าลุงใหญ่กดปิดสวิตช์ไม่ได้ครับ กดปิดกล้องไม่ได้ ขี่มือเดียว เข้าใจตรงกัน